สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ MTUTD นะครับเอ้ย ที วีนะฮะไม่ใช่ ที ดี นะครับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณ Pichaiyoodha Chanklub หรือคุณเหน่ง Neno Plant นักร้องประจำสโมสรนั่นเองแหมวันนี้มานั่งตรงนี้ได้ไงครับคุณเหน่งครับ
ฝนตกครับลงมาเร็วฝนตกหลบ
อ๋อตกลงมาเร็วแฟนๆก็ถามมากมายเลยเดียวพี่เหน่งเนี่ยร้องเพลงกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยมาแปดปีแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะแต่งเพลงใหม่แกะเพลงใหม่สักทีอยู่ร็อกผับเดี๋ยวก็ไปฟังกันก็เล่นเพลงยุคเจ็ดสิบยุคแปดสิบไม่เปลี่ยนเพลงเลยเป็นยังไงครับ
หลงไหลในสิ่งเก่าๆ เพลงเมืองทองตอนนี้เบื้องบนสั่งมาแล้วนะฮะกำลังกำลังกำลังทำอยู่ครับ
ก็ให้เวลาคุณเหน่งนิดนึงนะครับสั่งมาแล้วว่ามีเพลงใหม่ตรงนี้ผมต้องรับรองตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่มีเหมือนสโมสรอื่นแน่นอนถ้าระดับเหน่ง Neno Plant แล้วเนี่ยมันต้องเรียกว่าโอ้โหกระชากใจนะครับที่แน่ๆนะครับวันนี้เมืองทองยูไนเต็ดของเราเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกวางซงนะครับคือเชียงรายยูไนเต็ดตอนไปเยือนบ้านเขาเนี่ยสนามใหม่เลยยูไนเต็ดสเตเดียมเราทำได้แค่เสมอเกมนี้ก็หวังว่าจะชนะนะครับถ้าชนะนี่ก็โหรันยาวเลยจะเป็นชัยชนะติดต่อกันนัดที่หกนัดที่เจ็ดแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากนัดนี้เนี่ยเราจะออกไปเยือนอินซีเพื่อนตำรวจนะครับกลับมาเล่นกับพัทยายูไนเต็ดและหลังจากเกมพัทยายูไนเต็ดครับท่านผู้ชมครับจะเจอกับเรียกว่าชุดใหญ่เลยนะครับเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าเจอกับคู่แค้นอย่างชลบุรี เอฟ ซี นะครับและที่สำคัญเนี่ยตบตูดตบท้ายด้วยการเจอกับ บี จี อีกถ้าสามอ่าไม่ใช่ถ้าสามถ้าผ่านนะถ้าผ่านสามแมตช์นี้ได้เนี่ยเป็นไง เหมือนเหมือนการคลี่คล่องอย่างนี้ไหมคุณเหน่ง
แชมป์เลยดีกว่าฮะ
แชมป์เลยนะมั่นใจขนาดนั้นเลยนะครับก็ว่ากันไปต้องไปลุ้นกันนะครับที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์เกมระหว่าง กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกับเชียงรายยูไนเต็ดก่อนเลยครับ
วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำภาพจากกล้องถ่ายทอดสดมาตัดต่อเป็นไฮไลท์ให้กับสาวกกิเลนผยองของเราได้ชมกันนะฮะเพราะว่ามีจังหวะปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมหลายต่อหลายจังหวะด้วยกันนะครับก็เพื่อความชัดเจนและมุมมองที่ตรงกันนะครับ ผู้เล่นของทีมเมืองทองประกอบไปด้วยดัสกรทองเหลากัปตันทีมนะครับ กวินธรรมสัจจานันท์ผานุพงษ์วงศาปิยพลบรรเทาดาโนเซียก้าลีกวานชอนจักรพันธ์พรใสวิรุธกายเหยมพิชิตพงษ์เฉยชิวอัตนันบาราคัตและก็ธีรศิลป์แดงดามงคลนำนวดติดโทษแบนนะครับ วิรุธกายเหยมก็เซอร์ไพรส์นะฮะแทรกปิยชาติธรรมพันธ์มาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้ครับ ก็ต้องบอกว่าเมืองทองซีซั่นนี้นะครับตัวทดแทนค่อนข้างจะเท่าเทียมกันเลย แล้วก็เริ่มเกมขึ้นมาครับเมืองทองได้ลุ้นจากลูกเตะมุมและเป็นลีกวานชอนนะฮะมาขึ้นขวิดคนเดียวโล่งๆเลยล่ะครับ ตั้งแต่เพียงแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับ ก็ยังควานหา ลูกแรกของตัวเองในสีเสื้อเกลมหยองยังไม่ได้นะครับสำหรับลีจังหวะนี้ เอาละครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้ลุ้นจากลูกตั้งเตะครับจากกระพันพรใสกลางขาแบบนี้ยิงเองแล้วครับแหม ติดกำแพงของทีมเชียงรายยูไนเต็ด แล้วก็บุกใหม่ครับ จังหวะนี้ ลูกทะลักมาถึงจักรพันธ์โอ้โหแล้วก็ปั๊มกันจังหวะนี้แหม น่ากลัวครับ โอ้ อุ้ยแล้วก็เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามเลยละครับสำหรับอิสวะสิงห์ทองครับ ฝนมันตกลงมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเนี่ย เวลาเข้าบอลเนี่ย ก็ มันอาจจะมีขาดขาดเกินเกินบ้างนะครับ แม่ดัชกรทองเหลาก็เจ็บไปครับจังหวะนี้ส่วนอิสวะก็โชคร้ายฮะได้ใบแดงไปครับ เมืองทองได้ลูกตั้งเตะครับ และก็เป็นจักรพันธ์พรใสนะครับ ยืนกลางขาอยู่ปั่นเข้ามาชนขาเต็มๆครับแม่อุ้ยน่าเสียดายครับยิงดีเหมือนกันนะครับจังหวะนี้แต่ว่าปฏิเสธโดยคานฮะเนี่ยผ่านกำแพงผู้เล่นเชียงรายมาได้ ตามกว่านี้อีกนิดหนึ่งจะเป็นลูกยิงที่สุดสวยเลยแหละครับ เมืองทองยังบุกต่อนะครับธีรศิลป์แดงดา ไปไม่ได้ต้องคืนให้วีรวุฒิกายเหยี่ยมโยนมาดานโนเซกาได้มงแล้วก็เป็นจักรพันธ์พรใสขวิดต่อครับเนี่ย ต้องมาดูมุมจากหลังโกนะฮะว่าใกล้เคียงหรือเปล่าดานโนมงมาจักรพันธ์พรใสพยายามจะสะบัดให้มันตรงกรอบนะครับโอ้แต่ลูกมันหลุดออกหลังไปไกลดิ ปิยพลบรรเทาทำชิ่งมาแล้วตวัดไปให้จักรพันธ์พรใสดึงมาเข้าขวายิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ติดเซฟของผู้เล่นเชียงรายนะฮะแล้วก็ซ้ำด้วยพิชพงษ์เฉยฉิวครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูภาพช้าหลังประตูเลยครับ ปิยพล เปิดไปให้จักรพันธ์ยิงซ้ายไม่ถนัดล็อกมาเข้าขวาครับ แล้วก็ยิงมา ติดมือ พี่ชายนะครับธนงศักดิ์พันธิพัฒน์นะฮะอดีตเด็กเก่าของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานี่แหละครับ มาลุ้นลูกฟรีคิกจากดัสกรทองเหลาครับ ดัสกรปั่นไปนี่แหละครับแม่ธนงศักดิ์พันธิพัฒน์หายเจ็บกลับมาก็ เล่นดีเหมือนเคยนะครับ super save จังหวะลูกฟรีคิกของดัสกรไว้ได้ครับเนี่ยจะเข้า ตะข่ายแล้วนะครับแม่แกก็พุ่งมาปัดไว้ได้ครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ มาลุ้นครึ่งหลังกันต่อดีกว่าครับ เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับอัดนัน ไหลให้วีรวุฒิกาเหยมวีรวุฒิคืนให้อัดนันและอัดนันแทงทะลุเลยครับจังหวะนี้วีรวุฒิไปถึงสุดเส้นหลังตวัดกลับมาธีรศิลป์แดงดาอยู่ตรงนั้นพอดีพอดีครับแม่ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ พักครึ่งนี่ไปแก้เกมมาดีนะครับสำหรับยอกก้านะฮะนี่ครับ ธีรศิลป์ครับลูกที่สิบสี่ของตัวเองในซีซั่นนี้แล้วนะครับขึ้นนำเป็นดาวซันโวร่วมกับเคลตันซินวา ก็ต้องชมวีรวุฒิกาเหยมนะครับเนี่ย เปิดมาให้สวยมากๆรวมไปถึงอัดนันบาราคัตด้วยนะครับ แทงมาให้วีรวุฒิกาเหยมจังหวะนี้ดีมากๆครับแล้ววีรวุฒิกาเหยมก็เปิด มาถูกที่ถูกเวลานะฮะ ธีรศิลป์แดงดาก็ คลายความกดดันให้ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับหลังจากนั้นยอกก้า ก็แก้เกมครับเอามาริโอยูรอฟสกี้ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ลงมาแทนพิชิตพงษ์เฉยฉิวพี่แป๊กก็ถือว่ากำศึกมาหนักช่วงนี้ก็ได้พักไปในตัวเช่นกันครับโอ้โห แล้วเชียงรายยูไนเต็ดสวนกลับนะครับนันทวัฒน์แม่น่าเสียดายครับจังหวะนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับหลุดมาแล้วดวลเดี่ยวกับกวินครับแล้วก็ตัดสินใจยิงมีเพื่อนร่วมทีมวิ่งสอดมาด้วยนะฮะแกคงมองไม่เห็นนะครับโอ้และจากจังหวะนี้เองครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดสวนกลับครับธีรศิลป์ มีเจษฎาจิตสวัสดิ์บังไว้ธีรศิลป์ให้มาริโอมาริโอคืนให้ธีรศิลป์ทางฝั่งซ้ายโล่งครับดัสกรดัสกรรอวีรวุฒิเติมมาแล้ววีรวุฒิเปิดทันทีมาริโอยูรอฟสกี้แม่ขาซ้ายข้างถนัดด้วยล่ะครับโอ้สองประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับเป็นการเข้าทำที่สุดยอดจริงนะฮะมาจากฝั่งแดนตัวเองนะครับแล้วก็บุกขึ้นมา แล้วก็จบด้วย การเป็นสกอร์โหจักรพันธ์พรใสไปดึงกางเกงมาริโอยูรอฟสกี้ทำไมเนี่ย ลูกที่สิบสองของมาริโอแล้วนะครับ แม่เป็นมิดฟิลด์แต่ยิงถึงสิบสองลูก ภาพช้านะครับเนี่ยจังหวะการเข้าทำนะครับวีรวุฒิเปิดทันทีครับแล้วก็คนที่อยู่ตรงนั้นคือมาริโอนะฮะแล้วก็เข้าขาข้างถนัดซะด้วยนะครับปั่นเข้าเสาสองครับแม่ ถ้าดีใจของแกก็จะ create ทุก แมตช์ที่ยิงประตูได้นะครับครั้งนี้ไปปีนป้ายโฆษณาขึ้นไปดีใจกับกองเชียร์ฝั่ง end zone ครับ ยอกก้าเปลี่ยนเอาเอกภูมิลงมานะฮะจี๊ดจ๊าดในช่วงท้ายมีเวลาอยู่ สองถึงสาม นาทีและเอกภูมิจะได้ยิงไหมลูกมันย้อนหลังไปนิดหนึ่ง <laughs> เข้ามือธนงศักดิ์ครับ มักจะถูกยอกก้าเลือกเป็นผู้เล่น ที่ใช้ความเร็วในครึ่งหลังซะมากกว่านะครับสำหรับเอกภูมินี่อานนท์นานอกใบเหลืองไปแล้วนะครับโอ้ โอ้แล้วไปตัดฟาวเอกภูมิแบบนี้โชคดีนะครับไปโดนใบเหลืองที่สองเนี่ยโอ้แล้วเอกภูมิก็โดนอย่างนี้ประจำกับทุกๆทีมนะครับแหม ก็เป็นสไตล์ของอานนท์นานอกนะครับแกก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับแต่เยาวชนนะฮะ อ่ามาลุ้นลูก ตั้งเตะฟรีคิกของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะจักรพันธ์พรใสโยนมามาริโอขึ้นควิดโอ้โหชนคานเต็มๆแม่ เป็นโอกาสครั้งที่สามของมาริโอแล้วนะครับโอ้โห ก็ขึ้นอยู่คนเดียวนะฮะ แต่คานนี้ปฏิเสธลูกยิงของมาริโอ ช่วงท้ายเกมนะครับเปาโลมีโอกาสได้ ลองส่องไกลบ้างนะไปติดแผงหลังเชียงรายยูไนเต็ดจบเกมนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะเชียงรายไปได้สองประตูต่อศูนย์แบบสุดมันครับ